ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับจะมาแนะนำวิธีการนะครับในฤดูหนาวนะครับที่เราฉีดยากันไม่ค่อยเห็นผลแล้วก็ในฤดูนี้แมลงบั่วก็เยอะ หนอนก็เยอะแล้วก็เชื้อราก็เยอะนะครับที่เราฉีกไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นตัว สารจับใบของเรานะครับที่ไม่สามารถจะดึงเข้าไปหา ตัว เชื้อราหรือว่าตัวหนอนที่มีเกราะป้องกันได้นะครับอันนี้ผมจะมาแนะนำตัวสารนำพาและแพร่กระจายสปีด88นะครับของลุงตี๋เองนะครับ เราก็จะมาดูผลงานของการทำงานของเขานะครับตัวนี้ว่าเขาทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวลุงตี๋จะใช้ไม้ก้านมะพร้าวเล็กๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นใบกล้วยเอามาจำลองนะครับใบกล้วยเนี่ยคือน้ำไม่สามารถจะซึมเข้าได้
ค่ะ
เนี่ยครับ น้ำเขาจะเป็นเม็ดๆนะครับเขาไม่สามารถจะซึมเข้าใบเราเปรียบเสมือนว่าตัวหนอนมีนวลป้องกันนะครับ เราก็จะเอาตัวเนี้ยตัวนี้เป็นสารนำพานะครับเนี่ย ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับเขาจะดึงเข้าหาตัวหนอนได้เลยเนี่ย
คือซึมได้เลย
ซึมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบพืชที่มีนวลมีอะไรเนี่ยในฤดูนี้น้ำค้างมันเยอะ มันอาจจะไม่ซึมเข้านะครับแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้ยาเนี่ยอาจจะคงฤทธิ์ไม่ค่อยเต็มที่นะครับอาจจะอยู่ฤทธิ์แค่3 วัน 5 วันก็หมดฤทธิ์นะครับอันนี้ถ้าเราผสมตัวนี้ไปประสิทธิภาพการทำงานของ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน สารกำจัดหนอนแมลงนะครับก็จะซึมเข้าหา ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่สูญเสียไม่ว่าจะหมอกลงหรืออะไรมันก็จะเกาะอยู่ที่ใบพืชเลยนะครับ
อันนี้คือซึมเข้าไปทันทีเลย
ซึมทันทีเลยครับฉีดปุ๊บจะซึมปั๊บเลย ภายใน1 ถึง 2 นาทีซึมเข้าใบพืชหมดเลยแล้วเวลาแห้งจะไม่ทำลายนวลพืชนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับคือน้ำเราที่เราเอามาผสมเนี่ยอาจจะมีกรดเป็นด่างนะครับให้เอาตัวปรับสภาพน้ำก่อนตัวนี้คือประสิทธิภาพก็คือสามารถ ปรับกรดด่างของน้ำเนี่ยให้มาเป็นกลางได้
pH น้ำ
ครับแล้วก็ทำให้สารยาฆ่าแมลงไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือฮอร์โมนของเราเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้เต็มที่เลยแล้วก็จะคงฤทธิ์อยู่ได้ประมาณ 15-20 วันเลย
คือน้ำจะต้องเป็นกลาง
ใช่ถ้าน้ำเราไม่ดีเนี่ยเราฉีดยาไปเนี่ยอาจจะทำให้ยาเราเป็นก้อนอาจจะคงออกฤทธิ์ไม่เต็มที่อาจจะอยู่ได้แค่7 วัน
คือได้ผลไม่เต็มที่
ใช่ได้ผลไม่เต็มที่นะครับตัวนี้จะทำให้สารออกฤทธิ์ของเราเนี่ยออกฤทธิ์ได้เต็ม 100% เลยนะครับอันนี้ก็จะมาแนะนำกัน ให้ ดูรู้วิธีกันนะครับว่าทำไมเราฉีดยาแล้วหนอนไม่อยู่เชื้อราไม่หายนะครับจริงๆยาเชื้อราที่เราซื้อกันไปน่ะ มันอาจจะดีแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาในสิ่งรอบข้าง
คือบางทีน้ำที่เราใช้
น้ำไม่ดี
มีความเป็นกรดเป็นด่าง
ใช่แล้วก็ในพื้นที่เราอาจจะหมอกลงเยอะ
อืม
สารจับใบเราอาจจะมีฤทธิ์ไม่เต็มที่ไม่สามารถจะเกาะใบพืชได้นาน
ไม่สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไป
ใช่ อันนี้คือเกาะเข้าใบพืชเลยเนี่ยอันนี้เขาซึมเข้าไปแล้ว
ค่ะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวนวลเขาจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ตัวนี้เลย
เนี่ยครับสารนำพาและแพร่กระจายนะครับอันนี้เราใช้ได้ ได้ตามอัตราของน้ำเลยนะครับ ในปกติเนี่ย 250 ซีซีของเราเนี่ยสปีดตัวสปีด 88 เนี่ยจะได้ 50 ไร่นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ประสบปัญหากันอยู่ว่าฉีดยาไม่อยู่หนอนไม่ตายเชื้อราไม่หายนะครับ ก็ฝากไปนะครับสปีด 88 นะครับ ตัวนี้เลย
ค่ะ